ตัวนี้แต่ละตัวเรียกว่าอะไร
เรามา
ตัวแรกเรียกว่าอะไร
นนท์ไปยืนข้างหลังถ่ายรูป
มันแบบ
นนท์รู้จักครบทุกคนไหม
รู้จักอาจารย์ลอยแล้วก็รู้จัก ตัวเนี้ย
คนนี้ชื่ออะไร
ให้เกาะ โค
อ่าใช่คนนี้ชื่อโค
อันนี้ไม่รู้จักอันนี้
น้ำนี่ชื่ออะไร
ไม่รู้จัก อันนี้ก็ไม่รู้จัก
คนนี้เจใช่เจเปล่า คนนี้ใช่เจเปล่า ใช่ปะ สีแดงเขาชื่ออะไรอ่ะสีแดงเขาชื่อใครใช่ไหมสีแดงชื่อใคร อ่ะนนท์ขอยืนข้างหลังก่อนลูก
กลับไป
ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเราจะมาตรงกลางสิลูกมาตรงกลางมาตรงกลาง เออ แต่หมวกอาจารย์บังอ่ะ
หมดอะไร
อยู่ไปอยู่ข้างๆหน่อย เออนั่นแหละ ป๊าป๊าถ่ายให้หน่อย
เอาเด็กจะเข้าแล้ว
มา
อาจารย์ ทำไมอาจารย์เจ้าต้องมาปัดของเราด้วย
โอเค เดี๋ยวเขาถ่ายเด็ก หนึ่งสองวันทู
โอเค
มาทำไมอาจารย์เจ้าต้องมาปัดของเรา
ไป มา เออ จะมาเล่นอีกรอบไหมอันเนี้ย
ไปด่านอื่นเดี๋ยว ไปเล่นด่านอื่น